สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านสู่รายการเจ้าเเห่งการ REVIEW นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวไอ้ตัว กัปตันมาเวล นะครับ หรือว่าแคโรลเดนเวอร์ นะครับ เป็นตัวละครใน จักรวาล เอ็ม ซี ยู หรือ Marvel นะครับ ฝั่ง Marvel นะฮะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยในฝั่ง ดี ซี ก็มี นะครับ ซึ่งก็เรียกว่ากัปตันมาเวลหรือชาแซม ที่ คนรู้จักกัน นะครับ คือตอนแรกเนี่ย ผมผมนึกว่ากัปตันมาเวลจะเป็นแบบผู้ชาย นะครับ แต่ไม่ใช่กัปตันมาเวลเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าเขาได้รับพลังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมาจากพลัง cosmic นะครับ เดี๋ยวผมก็เล่าประวัติ จะมาเล่าประวัติเกี่ยวกับ กัปตันมาเวลคร่าวๆแล้วกันนะครับกัปตันมาเวลเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ ชื่อแคโรลเดนเวอร์ นะครับ แคโรลเดนเวอร์เนี่ยเป็น คือคือใช้ชีวิตแบบ ค่อนข้างที่จะต่อสู้กับชีวิตมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะเป็น นักบินอากาศนะครับ อยู่ในกองทัพนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้ ได้รับการบรรจุ นะครับ เข้าเป็นนักบิน แล้วเผอิญเผอิญก็ไปเจอกับเครื่อง พลังงาน cosmic ซึ่ง มีมนุษย์ต่างดาวเนี่ยแฝงตัวมาอยู่ในโลกนะครับ ชื่อมาเวล นะครับ แล้วเผอิญเผอิญเครื่องมันระเบิด นะครับ เอ่อคาโรลเดนเวอร์เนี่ยก็ได้รับพลังงาน cosmic เข้าไปเต็มๆนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ยังยังควบคุมพลังไม่ได้หรอก นะครับ แล้วทีนี้เพลิน ช่วงนั้นน่ะมี มีมนุษย์ต่างดาวดาวคลีเนี่ยลงมาที่โลกอีกคนหนึ่งแล้วก็มาเอาตัวไป นะครับ เอาตัวไปที่ดาว ของเขาแล้วก็ล้างสมองอะไรเสร็จเสร็จสรรพเลยนะครับ จนจนคาโรลเดนเวอร์เนี่ย คือ ไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับโลกเลย นะครับ แต่พอไปไปมามาความทรงจำเขาเริ่มกลับมา ก็เลยกลับมาที่โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วกัปตันมาเวลก็มาโผล่ใน Avenger ภาค Infinity War นะครับ กับภาค Endgame นะครับ สองภาค ใน ในเรื่องของ Hot Toys เองเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นในภาค Infinity War ออกมาออกมาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว Endgame ก็น่าจะมาแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะทำออกมาหรือเปล่าด้วย แต่แบบแต่ตัวอย่างอะมีมาให้เห็นแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่ผมถืออยู่นี่ อันนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อวาน อันนี้เป็นค้อนทอนะครับ ทอเทพเจ้าสายฟ้า นะครับ คือเหมือนในหนังจริงๆแล้วหนักมาก อันนี้เป็นเหล็ก นะครับ คือถ้าแบบ เอาไปทุบรถใครรถคงพังอะนะครับ หนักจริงๆนะครับ จะมีมันจะมีแบบ มีฐานมาให้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่เอาฐาน ผมเอาเฉพาะค้อน นะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนหนัก เดี๋ยวเรามาดู Hot Toys ไอ้กัปตันมาเวลกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องนะครับ หลังกล่อง นะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นมือมือสอง นะครับ มันจะมีตัวธรรมดากับตัวพิเศษ ตัวพิเศษก็จะแถมแมวมาให้มั้ง นะครับ อันนี้จะเป็นตัวพิเศษ ผมเคยเก็บมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผมได้เป็นตัวธรรมดา กัปตันมาเวลเนี่ยในภาค Infinity War เนี่ยเขาจะไว้ผมยาว นะครับ แล้วก็ พอมาภาค Endgame ก็คือชุดเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลย นะครับ แล้วก็ไว้ผมสั้น อ่ะก็แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ มีเสื้อโค้ทมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแมวอยู่ไหน นี่แมวอยู่นี่ นะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีไม่มีเสื้อโค้ทกับแมว นะครับ อันนี้เป็นสภาพ ผมจำไม่ได้ว่าได้มาแบบ สภาพแกะเช็คหรือว่ามือสอง นะครับ แต่ว่าใหม่คือแบบสภาพยังใหม่อยู่เลย คือตัวนี้ผมได้มาสักพักแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้เอามารีวิวแค่นั้นเอง นะครับ นี่ นะครับ ก็ชุดจะเป็นอย่างนี้ พลังงาน พลังส่วนใหญ่ของกัปตันมาเวลเนี่ยก็จะเป็น ได้มาจากพลังงาน cosmic ที่เขา โดนระเบิดใส่นะครับ ซึ่งก็ ผมว่าถ้าถ้าสู้กับซูเปอร์แมนผมว่าสูสี นะครับ แต่เท่าที่ดูจากในหนังตอนเอ็นเกมสู้กับ ไอ้ธานอส ก็เหมือนจะสู้ไม่ได้นะ นะครับ พอก็มันก็ห้าสิบห้าสิบบางทีก็ สู้ได้บางทีก็เหมือนจะสู้ไม่ได้ นะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าสู้กับซูเปอร์แมนเนี่ยใครจะใครจะเหนือกว่ากัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีของแถมอะไรมาให้มั่ง นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นฐาน ฐานนะครับ ฐานนี้น่าจะใส่ตรงตรงแขนมั้ง นะฮะ เพราะว่าตรงแขนเนี่ยมันจะมีมันจะมี part เหมือนแบบเป็นปล่อยแสง แล้วพอเปิดไฟปุ๊บมันก็จะมันก็จะเรืองแสง นะครับ อันนี้ก็มีแมว แมว แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาไม่มี นะครับ แล้วก็จะมีหัวมาให้เปลี่ยนนะฮะ หัวแบบสวมหน้ากาก แล้วผมก็จะมาโผล่ขึ้นเป็นข้างบนอย่างนี้ แล้วก็จะ เป็น เป็นเหมือนแสงเลเซอร์ นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้แบบผม ผมธรรมดาไว้เปลี่ยน นะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นผมแบบ เรืองแสง เวลาเขาระเบิดพลังคอสมิก นะครับ ถ้าผมโชว์ผมก็จะโชว์อย่างเงี้ย นะครับ ไม่เปลี่ยนหัว คือเป็น เป็นคนที่เก็บ เก็บโมเดล เก็บพวก Hot Toys แล้วแบบไม่ ไม่ค่อยจะ เอา part ออกมาเล่นน่ะนะครับ ไม่ค่อยเอา part ออกมาเล่น คือ ให้ยืนตรงอย่างนั้นเลย ส่วนใหญ่ นานๆนานๆจะเอาออกมาเล่นทีนะครับ แล้วก็ จะบอกว่าตัวนี้เป็นหนัง เป็นหนังนะครับ ซึ่ง เวลาพับแขนเนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นรอยย่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ ไม่ควรที่จะพับแล้วพับอยู่แบบนาน นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหนังผมก็ยืนตรง นะครับ หรือ เอาจริงๆเกือบทุกตัวนะ ผมโชว์แบบ เอบางตัวก็บางตัวก็บางตัวก็ไม่ไม่มีไม่มี part คือไม่เอาของมาใส่อะนะครับ เราก็ยืนตรงอย่างเดียวนะครับ คือเป็นคนขี้เกียจเอาของมามามาแบบ เอามือออกนู่นนี่นั่นเอาของมาใส่อะไรเงี้ย คือไม่ค่อยชอบอะ ชอบแบบโชว์เดิมๆเออนะครับ ต่อไปมีอะไร มีเหมือนเป็นปลอกแขนนะครับ คู่หนึ่งนะครับ ปลอกแขน คือเอามาเปลี่ยนกับอันนี้ เวลาเขาระเบิดพลังคอสมิกนะครับ มีมือมาให้สามแบบสี่แบบ อันนี้ก็เป็นมือแบบมือใสเลยเหมือนแบบ ก็ตอนเบิดระเบิดพลังคอสมิกนี่แหละ นี่ก็เป็นมือธรรมดา มือกำธรรมดา มือแบธรรมดา นี่มือแบอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็มืออะไรก็ไม่รู้ เอ่อ object หรือ part ที่แถมมาให้นะครับ ก็จะมีแบบแบบนี้แบบที่หนึ่งคือเอาใส่ไว้ในแขนนะครับ คู่กับคู่กับไอ้ปลอกแขนตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นคู่หนึ่งแถมมาให้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเหมือนเป็นหมัดนะครับ อันคืออันนี้เสียบเข้าไปแทนแทนที่ของตัวตัวมือ ก็คือเป็นการแบบชกแบบปล่อยพลังนะครับ พลังคอสมิกนะครับ แล้วก็มีฐานมาให้นะครับแล้วเสา เสาก็จะเป็นแบบเสางอได้นะครับ คงคงต้องต้องโชว์กับเสาแล้วล่ะ เพราะว่าตัวนี้มัน มันก็คล้ายๆซูเปอร์แมนก็คือเหมือนจะบินตลอดเวลา เลยต้องต้องตั้งตั้งกระถางตั้งกระถางแล้วก็ติดติดเสาด้วยนะครับ เราก็จะมี มีก้ามปูแถมมาให้ก็คือเอาไว้หนีบตัว figure แต่อีกนั่นอีกอย่างอีกนั่นแหละ คือหนีบไว้นานมันก็จะเป็นรอยนะครับ ก็เหมือนไอ้พวกสไปเดอร์แมนอะ อืม ครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ๋อ ในหัวนี้ก็มี มีตัวใส่ถ่านด้วยนะครับ หัวเปลี่ยน ครับ ก็โอเค เอ่อ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ก็คงจบลงประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็รบกวนกด กดไลค์ กด กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ เอ่อ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ การรีวิวนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ข้างใต้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าอยากดู โมเดลอะไรหรือว่าอยากดูของสะสมอะไรของเล่นอะไรก็ เขียนในคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ